มาอ่านกันนะพวกเรา การอ่านอย่ามองเพียงว่าเป็นแค่เรื่องกระจิตริดอ่านตำรับตำราหนังสือหนังหากระตุ้นในความคิด อ่านทุกวี่ทุกวันสะสมอย่างน้อยก็วันละนิด อ่านแม้สิ่งใกล้ตัวค้นหาความรู้ต่อยอดในชีวิต ท้าให้อ่าน อย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน
อ่านเพื่อคบและก็อ่านเพื่อคิด ทิศทางชีวิตก็จะเปลี่ยนไป
ท้าให้อ่าน อย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน
มีปัญหาอะไรรู้คำตอบได้ในใจเมื่อเรานั้น ได้อ่าน
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ ท้าให้อ่าน
ยังคงอยู่กับน้องๆนะคะ ระดับชั้นประถมต้นนะคะ จากโรงเรียนพระมารดานิจานุเคราะห์นะคะ
พระมารดานิจานุเคราะห์ครับ
น้องๆมานะคะ เล่นเพื่อให้โรงเรียนบ้านทุ่งนาคจังหวัดสุรินทร์นั่นเองนะคะ
ทุ่งนาค ครับวันนี้นะครับวันพฤหัสเรามีจดหมายนะครับส่งมาทางอีเมลนะครับผมนะครับจากน้องนูริดาอาแยจากยะลานะครับ
อีเมลน้อย ครับผม อ่าอ่า
หนังสือเล่มโปรดคือพันหนึ่งทิวาราตรีนะครับน้องบอกว่าอ่านนี้อ่านเล่มนี้แล้วไม่เคยเบื่อเลยโดยเฉพาะมีข้อคิดสอนใจครับความพยายามไม่เคยทำให้พ่ายแพ้ความท้อแท้ไม่เคยทำให้ชนะเพราะฉะนั้นเราต้องมีความ
น่ะ พยายาม
ดีมากครับ
ดังนั้นพยายามเล่นให้ดีนะวันนี้นะคะเล่นให้ได้เยอะๆสะสมสื่อกันให้ได้เยอะๆเลยตอนนี้เตรียมตัว
ครับ ข้อแรกพวกเรามาพยายามกันเลยไปคัดคนกันเลย
วันนี้ท้าให้อ่านขอจุดประกายความคิดสะกิดแรงบันดาลใจของเด็กไทยด้วยหนังสือเล่มนี้ เนื้อหาจะกล่าวถึงสิ่งประดิษฐ์ที่น่าทึ่งมากมาย ซึ่งสิ่งประดิษฐ์แต่ละชิ้นมีที่มาที่น่าสนใจแตกต่างกันออกไป ทั้งที่เกิดจากความเพียรพยายามทั้งกายและใจ ทั้งเกิดจากความรักหรือเกิดจากความบังเอิญแม้กระทั่งเกิดจากความผิดพลาด เรามาร่วมสนุกกับสิ่งประดิษฐ์และร่วมเป็นกำลังใจให้น้องๆโรงเรียนพระมารดานิจานุเคราะห์ในการพิชิตขุมทรัพย์หนังสือกันครับ กำลังใจของน้องๆก็อยู่เชียร์อย่างใกล้ชิดทุกวัน
ข้อมูลสำหรับคำถามข้อแรกนะคะมาจากหนังสือโจทย์นะคะมาเป็นชื่อค่ะเป็นชื่อของสิ่งประดิษฐ์ต่างๆจะมีอะไรกันบ้างนั้นไปอ่านก่อนค่ะ
แปรงสีฟัน เข็มกลัดซ่อนปลา พลาสเตอร์ปิดแผล
เข็มกัดสีฟันพลาสเตอร์ปิดฟันไม่มีไม่มี
อ่านเรียบร้อยแล้วก็ท้าให้คิดเลยค่ะ
แปรงสีฟันยังไงครับ
วิลเลียมแอดดิสเป็นคนคิดแปรงสีฟันค่ะโดยนำกระดูกสัตว์แล้วเสร็จแล้วนำมาเจาะรูค่ะ
เอา เอากระดูกมาทิ่มปากเรานะ
ไม่ใช่ค่ะกระดูกสัตว์นำมาเจาะรูค่ะแล้วเสร็จแล้วก็เอาขนสัตว์มามัดเป็นกระจุกแล้วก็ทากาวแล้วก็เสียบเข้าไปให้แน่นค่ะแล้วเสร็จแล้วก็จะได้เอามาแปรงได้ค่ะขนของแปรงสีฟันที่จะใช้ก็คือขนของหมูหมูป่าหรือว่าขนของตัว
แล้วไงฮะ ครับ
badger ค่ะ
โอ้โหยากจังเลยอ่ะ
หรือตัวตุ่นค่ะ
เลอเมื่อก่อนเนี่ยนะ
ค่ะ
หมูย่งหมูย่างนี่ใช้ไม่ได้ อ๋อ
เข็มกลัดซ่อนปลาย ก็คือคนที่เขาทำเข็มกลัดซ่อนปลายอ่ะเขาเขาใส่ใจคนอื่นก็เลยประดิษฐ์เครื่องเย็บผ้าค่ะแต่ว่าทีนี้เขากลัวคนที่ทำงานเย็บผ้าด้วยมือจะตกงานเขาก็เลยไม่ขายแล้วเขาก็เป็นหนี้เองอะค่ะ
อืม เออ โอ้เข็มกลัดซ่อนปลายนี่ดียังไงทำไมต้องซ่อนปลายอะครับผม
มันจะได้ไม่ทิ่มครับมันนี่แหลมแหลมอยู่ก็จริงแต่ว่ามันเสียบเข้าไปแต่มันจะไม่โดนตัวเรา
เอาก็เสียบเข้าไปป๊าบโดนนมเรานี่ไง
จะ
ฮะ
เอาเอา อย่างเช่นอย่างนี้เข็มขัด
อ๋อ อ๋อ
ครับ
ต้องใส่ดีๆด้วย
ครับ
อ่าถ้าซุ่มทรงซุ่มซ่ามนี่หลายแผลเลย
ใช่ค่ะ
ใช้พลาสเตอร์อีก
พลาสเตอร์ปิดแผลเกี่ยวกับภรรยาซุ่มซ่าม
เดินเดินไปชนอะไรอะครับ
เวลา ชนนู่นชนนี่เดี๋ยวโดนน้ำร้อน
โดนน้ำร้อน
ลวดแล้วก็ มีดบาด
โทษนะครับภรรยายังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมฮะ
มีค่ะ
โอ้ผมนึกว่าเป็นบาดทะยักเสียชีวิตไปแล้วนะครับ
ไม่ถึง
อ๋อ
ก็เรามีพลาสเตอร์ปิดแผลขึ้นมา
โอ้โหน้องๆมีความรู้เกี่ยวกับสิ่งประดิษฐ์รู้รู้คำถามไหม
โล
ไม่รู้หรอกเขาอยู่กับพี่สายครับเชิญ
ใช่
ถ้าไม่รู้จะบอกให้นะคะว่าคำถามก็คือสิ่งประดิษฐ์ใดนะคะที่ทำให้ผู้ที่คิดค้นมันขึ้นมาเนี่ยสามารถปลดหนี้ได้ระหว่างข้อกอไก่นะคะ นี่เข็มกลัดซ่อนปลาย หรือว่าข้อขอไข่อันนี้นะคะพลาสเตอร์ยาค่ะ
ผู้คิดค้นเขาเป็นหนี้อยู่และก็ปลดหนี้ได้เพราะสิ่งประดิษฐ์ใดกอไก่หรือขอไข่
ถึงเวลาท้าให้ตอบค่ะ
น้องๆทั้งสามสิบคนครับวิ่งมาที่กอไก่อย่างมั่นใจ
เดี๋ยวคุยกันก่อนดีกว่าว่าทำไมถึงเลือกข้อนี้นะคะอ้าว
ปลดหนี้ยังไงครับผม
พลาสเตอร์ปิดแผลมันเกิดมาจากภรรยาซุ่มซ่ามแต่ว่าเข็มกลัดซ่อนปลายมันเกิดมาจากหนี้
เอาเป็นหนี้หนี้ยังไงอ่ะงงเลย
ตอนแรก
เออ
ที่ก่อนที่เขาจะประดิษฐ์เข็ม เข็มกลัดซ่อนปลายเขาเขาได้คิดว่าจะสร้างเครื่องจักรเย็บผ้าแล้วเขาก็กลัวเสียทุนและเขาจ้างคนมาทำแล้วครับแต่ไม่
ครับ
ไม่ประสบผลความสำเร็จและเขาก็ติดหนี้สิบห้าดอลลาร์วันหนึ่งเขาก็คิด คิดว่าจะทำยังไงไปใช้นี่ขนาดที่เขาคิดไปด้วยเขาก็หมุน
เออ หมุนอะไรหมุนอะไร
หมุนเลขค่ะหมุนเส้นลวดค่ะ
เออเออเออ
หมุนเส้นลวดไปพอผ่านไปสามชั่วโมงเขาก็ออกมาดูแล้วเสร็จเขาก็เลยเห็นว่ามันเป็นรูปเข็มกลัดซ่อนปลายค่ะ
เหรอ
แล้วเขาก็เอาไปขายได้สิบได้สี่ร้อยดอลลาร์แต่นี่เขาแค่สิบห้าดอลลาร์เขาก็เลยใช้หนี้ได้
อ๋อเอานี่ไปขาย
แต่ว่าเข็ม ขัด เข็มกลัดปัจจุบันเป็นแบบนี้แต่ของเขาที่บิดมันไม่ใช่แบบนี้ครับ
ยังเป็นลวดๆไม่ได้มีตัวใหญ่ๆอย่างนี้ออกมา
ครับมันจะเป็นสปริงด้วยล็อก
อ๋อเอาไปขายนี่เอง
เอาละค่ะตอบแล้วเรียบร้อยนะคะเทคะแนนกันไปเลยนะคะที่ข้อกอไก่นะคะมาฟังคำเฉลยกันดีกว่านะคะว่าสิ่งประดิษฐ์ชิ้นไหนนะคะจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องคำตอบคือ
ถ้ากอไก่ถูกทั้ง สามสิบ คนจะผ่านเข้าไปเล่นในข้อต่อไป
เข็มกลัดซ่อนปลายกอไก่ค่ะ
เข็มกลัดซ่อนปลายเกิดขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบสอง หรือเมื่อประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ปีมาแล้ว โดยวอลเตอร์ฮันต์ขณะที่เขาครุ่นคิดเพื่อหาเงินไปใช้หนี้จำนวน สิบห้า ดอลลาร์ หรือประมาณ หกร้อย บาทในยุคนั้น เขาเอามือบิดเส้นลวดไปมา จนเวลาผ่านไป สาม ชั่วโมง จากเส้นลวดเล็กๆ ก็กลายเป็นเข็มกลัดซ่อนปลาย สิ่งประดิษฐ์ที่แพร่หลายไปทั่วโลก และฮันต์ได้จดสิทธิบัตรและขายลิขสิทธิ์ได้เงิน สี่ร้อย ดอลลาร์ มาปลดหนี้ได้สำเร็จครับ
ดังนั้นน้องๆนะคะถูกกันหมดเลยมีสามสิบคนผนึกกำลังกันนะไปเล่นในคำถามอ่านสดข้อที่สองของเรา
ครับ
ถ้ามั่นใจคำตอบไหนถูกต้องเอกฉันท์ไปเลย
เทไปเลยครับ
นะ ลุ้นหมื่นหนึ่งนะขุมทรัพย์หนังสือของเรานะคะอ้าวตอนนี้เตรียมตัวค่ะ
ไป เล่นเพื่อให้กันเลย
ข้อที่สองนะคะคำถามอ่านสดของเรานะคะเดี๋ยวจะมีป้ายนะคะมาให้น้องๆได้ดูกันนะคะพอดูเสร็จเรียบร้อยแล้วท้าให้คิดเลยค่ะ
ขนมจีบข้าวแกง ปักษ์ใต้
พี่ว่าน่าจะเป็นขนมจีนนะ
แม่จำเนียน
แฟด
แฟลต
ยี่สิบเอ็ด
สิบเอ็ดคลองจันทน์
อ่าอีกป้ายหนึ่งอะไรครับผม
เปิดแล้วขนมจีนปักษ์ใต้ น้ำยาป่า น้ำยากะทิ แกงไตปลา แกงเขียวหวาน น้ำพริกหวาน
ชอบขนมจีนไหม
ชอบค่ะ
อืมมาคิดคิดคิดเลยคิดเลย
คิดว่าจะถามเกี่ยวกับป้ายสองอันเนี้ยค่ะว่ามันเป็นแบบป้ายลักษณะใดอะค่ะ
นั่นคือ
ขนมจีนก็คือพอพอตักเส้นมาแล้วก็เอาน้ำพวกน้ำแกงป่าพวกนี้มาใส่อะค่ะแล้วเสร็จแล้วก็ทานค่ะ
โอ้หนูเคยกินไหมคะ
เคยค่ะ
เคยนะครับใครรู้จักน้ำยาป่า
เอาน้ำยาออกมาจากป่าค่ะ
จากป่าเลยนะป่าอะไรครับฮะ
ค่ะ ปลาอะไรก็ได้ที่มันอุดมสมบูรณ์
อ๋อถ้าพูดว่าถูกตัดไม้ทำลายป่าไม่มีน้ำยาในป่านั้น ใช่ป่ะเอานี่ป่าดงดิบเลยใช่ไหมเหรออุ้ยน้ำยาที่มาจากป่ามันมีลักษณะไงครับผม
คือน้ำจิ้มที่มันเอาไว้กินด้วยกับขนมจีนนะครับ
โอ้ยพี่ออโต้อย่ามาโกหกเพื่อนเขาบอกว่าน้ำยาออกจากป่าดงดิบ
มันเอาออกไม่ได้
อ้าวแล้วตกลงน้ำยาป่าคืออะไรครับ
มันคือ
เป็นชื่อเรียก
มันเป็นชื่อเรียก
เรียกอะไรครับ
มันชื่อเรียกน้ำจิ้มที่เอาไว้กินกับขนมจีนนะครับ
เอ้าเหรอมันคือน้ำจิ้มเหรอแล้วทำไมเรียกน้ำยาป่า
เพราะว่าในน้ำยาป่ามันจะมีแบบพวกผัก
เออ
แบบเนื้ออะไรพวกนี้ที่มันรวมๆกันมันดูแบบว่ามั่วๆก็เลยเรียกว่าน้ำยาป่า
คือว่าผสมปนเปกันอ๋อ มั่วๆแล้วน้ำยากะทิครับ
ทำมาจากกะทิ
ทำจากกะทิแล้วแกงไตปลาครับ
ทำมาจากปลาทำมาจากปลา
จากปลาเลยปลาอะไรครับ
ปลา
ปลาทูปลาอะไรครับ
ปลาแซล
ปลานิลปลาอะไรครับ
ปลาแซลมอน
ปลาแซลมอน
ปลากระป๋อง
ปลากระป๋องแกงไตปลากระป๋อง ปลาอินทรีด้วยแล้วแม่จำเนียนเกี่ยวอะไรกับแฟลตยี่สิบเอ็ดคลองจันทร์ครับ
ชื่อร้านชื่อร้านครับชื่อร้าน
ชื่อร้านแม่จำเนียน
ครับ
เป็นอาหารประจำภาคไหนเนี่ย ภาคใต้แล้วเกี่ยวอะไรกับแฟลตยี่สิบเอ็ดคลองจันทร์
เป็นเป็นคอนโดค่ะ
ฮะ
เป็นคอนโดที่เช่าอะค่ะ เหมือนแบบคล้ายๆที่เช่าอะค่ะ
คนใต้มาเช่าที่นี่
เป็นแม่ค้าแต่ว่าเขาทำอาหารของใต้อะค่ะ
เป็นแม่ค้าเป็นคนใต้เลยโอ้โหน่าสนใจมากเลยแม่จำเนียนเนี่ยทำให้เราเกิดคำถามรู้ไหม รู้รู้ไหมว่าคำถามคืออะไร ฟังจากพี่สายครับ
ถ้าไม่รู้จะบอกให้นะคะคำถามก็คือคำว่าปักใต้นะคะแบบไหนที่สะกดถูกต้อง ระหว่างคำว่าปักใต้นะคะในข้อกอไก่คือคำว่าปักสะกดด้วยต่อเต่าการันหรือคำว่าปักใต้ในข้อขอไข่คำว่าปักสะกดด้วยสอฤาษีการันค่ะ
คุณผู้ชมคิดว่าคำว่าปักใต้ต้องสะกดแบบไหนจึงจะถูกต้อง
ถึงเวลาท้าให้ตอบค่ะ
ส่วนใหญ่เลือกขอไข่ครับ แต่มีหนึ่งคนลังเลอยู่ครับจะตอบไหมกอไก่ แล้วก็ลงครับกอไก่
เรามีเด็กหญิงผู้กล้าหาญ
ทำไมปักใต้ต่อเต่ากะลันครับผม
ขอไข่หนูว่ามันสะกดผิดอะค่ะ
อ่าไม่เคยเห็นหรือยังไงครับ
ไม่เคยเห็น
เราเห็นที่ไหนครับต่อเต่ากะลันครับผม
อันนี้หนูนึกเอง
อ่าเป็นนิมิตขอไข่น่าจะแปลว่าอะไรครับ
อืม
อันนี้ก็ไม่แน่ใจค่ะ
คือน่าจะผิดทำไมเรามั่นใจอ่ะ
มั่นใจ
มั่นใจเพราะว่าหนูว่าถ้าผิดก็ผิดไปเลยดิ
เออผิดก็ผิดรับผิดชอบเองอย่างน้อยก็ได้ตอบแล้ว
อ่า
ค่ะ
อ่า
อืม
อ่ะทำไมสอฤาษีครับผม
หนูก็เคยเห็นในแถวร้านขายข้าวแกงแถวแถวบ้านนะคะเขามีเขียนนะคะ
เอ้ย ดังเดิมหรือเปล่า
ค่ะ
ดังเดิมเลยนะ
ค่ะ
คนใต้มาเองเหรอ
ค่ะ
อ๋อเหรอ
ผมผ่านร้านขนมจีนเห็นเขาเขียนปักใต้แบบข้อขอไข่ครับผมก็เลยตอบข้อนี้ครับ
เออ ขนมจีนที่ไหนฮะ
ขนมจีนทุกทั่วทั่วไปเขาจะเขียนอย่างนี้ครับทุกร้านเลยครับ
เขาเขียนผิดมั้ง
ไม่ครับผมมั่นใจ
ไปมาหลายร้านแล้วเหรอ
ครับ
ถามว่าถ้าสมมุติว่าเพื่อนตอบผิดทำให้เราไม่ได้หมื่นหนึ่งโกรธไหม
ไม่โกไม่โกรธค่ะ
ทำไมครับ
ถ้าเพื่อนผิดเราก็ให้อภัยเพื่อนบ้างเผื่อเขาวหน้าเพื่อนเล่นถูกเราเล่นผิดทำไง
อ๋อ
นึกถึงถ้าเป็นเรามั่งใช่ไหม
อ่า
ต้องให้อภัยเพื่อนค่ะ
อ่าอ่า
เอาละค่ะมาฟังคำเฉลยกันดีกว่านะคะว่าวันนี้เนี่ยจะสามารถสะสมขุมทรัพย์หนังสือเพิ่มได้อีก ห้าพัน หรือจะได้หนังสือเพิ่มไปอีกหนึ่งเล่มคำตอบคือ
คุณผู้ชมคิดว่าปักใต้ต้องเป็นข้อกอไก่หรือขอไข่
ข้อขอไข่ค่ะ ใช้สอฤาษีสะกดดังนั้นรับเพิ่มไปอีก ห้าพัน นะคะเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทกับอีก แปดสิบสี่ เล่ม
คำว่าปักหมายถึงฝ่ายหรือข้าง ดังนั้นเราจึงใช้คำว่าปักใต้เพื่อสื่อความหมายถึงภาคใต้ครับ และปักใต้ที่ถูกต้องสะกดแบบนี้ครับ และคุณผู้ชมก็สามารถร่วมสนุกกับท้าให้อ่านได้ด้วยการแนะนำหนังสือเล่มโปรดที่ชื่นชอบพร้อมบอกเหตุผลว่าชอบเพราะอะไรส่งมาที่รายการท้าให้อ่าน หนึ่งสี่ห้า ถนนวิภาวดีรังสิตเขตหลักสี่กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์ หรือ read at thaipbs dot or dot th สัปดาห์นี้เรามีหนังสือสิ่งประดิษฐ์ความคิดไม่ธรรมดามอบให้สิบรางวัลครับ
วันนี้นะคะน้องๆนะคะสามารถสะสมคุณหนังสือเพิ่มไปได้อีก ห้าพันนะคะกับ
ห้าพันครับ
หนังสือนะอีก ยี่สิบเก้า เล่มนะคะเป็น
ครับ
แปดสิบสี่เล่มแล้วตอนนี้นะคะแม้ว่าจะยังไม่ได้รับไปเต็มๆ
แปดสิบสี่เล่มครับ
หนึ่งหมื่น นะคะแต่ว่าอย่างน้อยวันนี้ต้องขอชื่นชมน้องน้อยหนานะคะกล้าตอบ
ครับ ฮะ กล้าผิดด้วยอ้าว
ผิดก็ผิด ผิดก็ผิดค่ะแต่หนูเชื่อมั่นในความคิดของตัวเองและว่ารับผิดชอบผลของการกระทำตัวเองนี่แล้วก็เพื่อนๆไม่โกรธอันนี้น่ารักมาก
อ่า ครับ ครับ
นะคะพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะอย่าลืมมาลุ้นกันต่อนะคะว่าน้องๆเนี่ยสามารถสะสมขุมทรัพย์หนังสือไปได้เท่าไหร่นะคะรวมถึงหนังสือที่เล่นเพื่อให้เพื่อนๆที่สุรินทร์ด้วยนะคะอย่าลืมติดตามกันให้ได้วันนี้หมดเวลาแล้วพรุ่งนี้เจอกันในท้ายอ่านสวัสดีค่ะ
อ่านเพื่อพบและก็อ่านเพื่อคิดทิศทางชีวิตก็จะเปลี่ยนไป ท้าให้อ่านอย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน มีปัญหาอะไรรู้คำตอบได้ในใจเมื่อเรานั้น ได้อ่าน